สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีลูกๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ที่น่ารักทุกคนนะคะอ่าวันนี้ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราจะยังอยู่ในเรื่องแบบรูปของจำนวนนะลูกที่เกิดจากการหารตัวเดียวกันทั้งหมดนะคะอ่าในวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆทำงานนะลูกในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้า เก้าสิบ นะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูสัก สองสาม ข้อและเด็กๆก็ทำต่อเองได้เลย โอเค ไปดูตัวอย่างแรก ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งเขากำหนดอะไรมาให้บ้างคะ หืม อ่า ข้อหนึ่งเขากำหนดอะไรมาให้ หนึ่งพันแปดสิบแปด ห้าร้อยสี่สิบ สองร้อยเจ็ดสิบสอง หนึ่งร้อยสามสิบหก แล้วก็ หกสิบแปด แล้วก็ช่องว่างที่เราต้องเติมใช่ไหมลูก อ่า ทีนี้อันดับแรกเลย เมื่อเราเห็นจำนวนมาอย่างนี้แล้ว หาจำนวนที่น้อยที่สุดก่อน อ่า จำนวนที่น้อยที่สุดในข้อนี้คือเท่าไหร่คะ อ่า หกสิบแปด ใช่ไหมลูก ทีนี้จำนวนถัดจาก หกสิบแปด ก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบหก หกสิบแปด ตัวนี้มันมากกว่า ยี่สิบห้า ตรงกับกรณีที่เท่าไหร่คะ อ่า กรณีที่สองใช่ไหม กรณีที่สองแสดงว่าเราต้องใช้การคูณมาช่วย อ่า ทีนี้เราจะหาได้จากอะไร หาได้จากนำ หกสิบแปด นี้มาคูณ คูณก็คือคูณไปเรื่อยๆ อันดับแรกเลยคูณด้วยจำนวนจำนวนที่น้อยที่สุดก่อนก็คือสอง หกสิบแปด คูณสองได้เท่าไหร่ ถ้ายังไม่เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบหก ก็ให้เราคูณต่อไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ อ่า หกสิบแปด คูณสองได้ อ่า ในข้อนี้ปรากฏว่า หกสิบแปด คูณสอง มันได้ หนึ่งร้อยสามสิบหก นั่นเอง แสดงว่า อ่า ในโจทย์ข้อนี้เนี่ย มันลดลงครั้งละสองเท่าใช่ไหม เพราะว่า หกสิบแปด มันคูณสองเท่ากับ สามสิบหก ได้เลย อ่า ทีนี้แสดงว่าเมื่อเรานำ หนึ่งร้อยสามสิบหก ตรงนี้มาหารด้วย หกสิบแปด ขออภัยค่ะ มาหารด้วยสอง มันก็จะเท่ากับ หกสิบแปด อ่ะ เพราะว่ามันลดลงครั้งละสองเท่าถูกต้องไหมคะลูก อ่า ทีนี้เนื่องจาก หนึ่งร้อยสามสิบหก หารด้วยสองเท่ากับ หกสิบแปด จำนวนอื่นๆ อื่นๆ เนี่ย ก็ต้องหารด้วยสองเช่นกัน ลดลงครั้งละสองเท่า ถูกต้องไหมคะ อ่า ก็จะออกมาเป็นในรูปแบบนี้ ทีนี้เราสามารถหาช่องว่างตรงนี้ที่เรายังไม่รู้จำนวนได้ไหมลูก อ่า หาได้จากนำ หกสิบแปด หารด้วยสอง ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นจำนวนตรงนี้ อ่า ก็คือเมื่อ หกสิบแปด หารด้วยสอง จำนวนที่ได้ก็คือ สามสิบสี่ นั่นเอง ก็จะได้จำนวนที่เราไม่ทราบค่าตรงนี้ อ่ะ โอเค ต่อไปมาดูในข้อที่สอง ข้อที่สอง จำนวนที่เขากำหนดมาให้มีอะไรบ้างคะลูก มี หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก มี เจ็ดร้อยหกสิบแปด มี สามร้อย แปดสิบสี่ มี เก้าสิบสอง แล้วก็มี หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แล้วก็มี สี่สิบแปด แล้วก็จำนวนที่เราไม่ทราบค่า อ่ะ ในข้อนี้อันดับแรกเลย อันดับแรกหาจำนวนที่น้อยที่สุด จำนวนที่น้อยที่สุดข้อนี้คือ สี่สิบแปด ใช่ไหมคะ แต่ว่า สี่สิบแปด มันไม่มีจำนวนที่อยู่ถัดจาก เราก็เลยต้องเลื่อนมาเป็นจำนวนที่มากขึ้นมาก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ในที่นี้อยู่ติดกับ สามร้อยแปดสิบสี่ อ่ะ สามารถหาได้ไหมว่าสองจำนวนนี้อยู่ห่างกันหรือลดลงมากี่เท่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ตรงนี้มากกว่า ยี่สิบห้า แสดงว่าต้องใช้กรณีที่สอง ก็คือนำการคูณมาช่วยใช่ไหมลูก อ่ะ นำการคูณมาช่วยในที่นี้เราก็หาได้จากการนำ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ตรงนี้ ไปคูณ คูณไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้จำนวน สามร้อยแปดสิบสี่ นำเก้า นำ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง มาคูณสอง ได้เท่าไหร่ ถ้าเกิดยังไม่เท่า สามร้อยแปดสิบสี่ ก็ลอง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คูณสาม คูณสี่ ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเท่ากับ สามร้อยแปดสิบสี่ ในที่นี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คูณสอง มันเท่ากับ สามร้อยแปดสิบสี่ พอดี เพราะฉะนั้นในข้อนี้มันลดลงครั้งละ สอง เท่า ถูกต้องไหมคะ อ่า แสดงว่าจาก สามร้อยแปดสิบสี่ มาหา หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เนี่ย มันลดลงครั้งละ สอง เท่า ลดลงก็คือการหาร ร้อย สามร้อยแปดสิบสี่ หาร สอง เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง จริงไหมเด็กๆ อ่ะ ถ้าหารเอามันจะยาก แต่คุณครูหารให้แล้วมันเท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง จริงๆ เพราะฉะนั้นจำนวนอื่นๆ ก็ต้องหารด้วย สอง หรือลดลงครั้งละ สอง เท่า ถูกต้องไหมคะ อ่า ทีนี้เราจะสามารถรู้จำนวนของกระต่ายตัวนี้ได้ยังไงลูก อ่า ก็ต้องนำ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง มาหารด้วย สอง ก็จะเท่ากับจำนวนตรงนี้ ใช่ไหมคะ อ่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง หารด้วย สอง เท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆหารเองได้เลย อ่า เมื่อนำ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง หารด้วย สอง จำนวนที่ได้คือ เก้าสิบหก นั่นเอง อ่า เด็กๆสามารถหารดูได้เลยนะลูก ทีนี้เมื่อเรานำ เก้าสิบหก มาหารด้วย สอง ก็จะเท่า สี่สิบแปด โอเค เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในข้อสอง อ่ะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่าง ตัวอย่างในข้อที่สาม ตัวอย่างในข้อที่สาม เขากำหนด สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สี่ร้อยห้าสิบเก้า ห้าสิบเอ็ด แล้วก็ สิบเจ็ด ใช่ไหมคะ อ่ะ อันดับแรกเลย ดูจำนวนที่น้อยที่สุดก่อน จำนวนที่น้อยที่สุดคือเลขอะไรลูก อ่า เลข สิบเจ็ด เอ๊ะ ในเลข สิบเจ็ด นี้ มันยังน้อย มัน อ่า มันน้อยกว่า ยี่สิบห้า ถูกต้องไหมคะ น้อยกว่า ยี่สิบห้า ใช้กรณีที่หนึ่งได้เลย ก็คือนำมาหารโดยตรงได้เลยใช่ไหมลูก อ่า นำมาหารโดยตรง จะหารกับอะไร ก็คือหารกับจำนวนที่อยู่ถัด อ่า อยู่ติดกันถูกต้องไหม นำเจ็ดสิบเอ็ด ขออภัยค่ะ นำห้าสิบเอ็ดเนี่ย หารด้วยสิบเจ็ด อ่า หาได้จาก ห้าสิบเอ็ด หารสิบเจ็ด ห้าสิบเอ็ด หารสิบเจ็ด นี้เราสามารถเปิดสูตรคูณแม่สิบเจ็ดได้เลยใช่ไหมลูก สิบเจ็ด อะไรได้ห้าสิบเอ็ด สิบเจ็ด สาม ได้ห้าสิบเอ็ด นั่นเอง แสดงว่าข้อนี้ลดลงครั้งละสามเท่า ลดลงครั้งละสามเท่า จากห้าสิบเอ็ด มาสิบเจ็ดเนี่ย ห่างกันอยู่สามเท่าก็คือหารสาม เพราะฉะนั้นจำนวนที่เหลือก็ต้องหารสาม ถูกต้องไหมคะ ลดลงครั้งละสามเท่า เท่ากันทั้งหมด อ่า ทีนี้สามารถหาจำนวนที่หายไปของกระต่ายตัวนี้ได้ไหมลูก อ่า หาได้ หาได้จากการนำ สี่ร้อยห้าสิบ ตรงนี้หารด้วยสาม ถูกต้องไหมคะ ก็จะเท่ากับจำนวนกระต่ายตัวนี้ อ่า หาได้จากนำ สี่ร้อยห้าสิบเก้า หารสาม จำนวนที่ได้คือ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม อ่า เด็กๆลองไปหารดูนะ ทีนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม หารสาม เท่ากับ ห้าสิบเอ็ด จริงไหม เด็กๆลองหาคำตอบดูว่าจะได้ไหม แต่คุณครูว่าได้แน่นอน อ่ะ โอเค อันนี้ก็คือคุณครูยกตัวอย่างให้ดูในข้อที่ หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยแล้ว ต่อไปในข้อที่ สี่ ห้า หก เจ็ด ให้เด็กๆฝึกทำเอง ในข้อที่สี่เนี่ย มันมากกว่า ยี่สิบห้า แสดงว่าใช้กรณีที่สอง ก็คือนำการคูณมาช่วยใช่ไหมลูก อ่านำการคูณมาช่วยแต่ว่า ยี่สิบเก้า เนี่ยมันไม่มีจำนวนที่อยู่ติดติดกัน เราก็เลยต้องมาดูในส่วนของ สองร้อยหกสิบเอ็ด กับ เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ แปดสิบสาม หาจากนำ สองร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ย คูณอะไรก็ได้ คูณไปเรื่อยๆเลย เริ่มจากคูณสองก่อนง่ายๆแหละ ถ้าคูณไปแล้ว ได้ เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ แสดงว่าห่างกันสองเท่า แต่ถ้าคูณไม่ได้ เจ็ดร้อยแปดสิบสาม ก็ต้องลองคูณไปเรื่อยๆ คูณสาม คูณสี่ ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ เจ็ดร้อยแปดสิบสาม อ่ะ จำนวนการคูณที่เรานำมาคูณนั้นก็คือจำนวนที่ อ่า ห่างกันอยู่กี่เท่ากี่เท่า โอเคนะคะ ในข้อห้า ข้อหก ข้อเจ็ด ก็เหมือนกันเลย ทำเลย ห่างกัน อ่า ถ้าจำนวนมันต่ำกว่า ยี่สิบห้า แสดงว่าใช้กรณีที่หนึ่ง หารโดยตรงได้เลย ถ้าจำนวนมันมากกว่า ยี่สิบห้า แสดงว่าใช้กรณีที่สอง นำการคูณมาช่วยนั่นเอง โอเคเนาะ โอเค สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่วันจันทร์ ซึ่งวันจันทร์นะลูกเราจะเปิดเรียนถูกต้องไหมคะ เปิดเรียน แบ่งกลุ่มเป็นสาย A สาย B ในวันจันทร์ก็คือสาย A ต้องมาโรงเรียน คนไหนที่อยู่สาย A เตรียมตัวมาโรงเรียนในวันจันทร์ได้เลยนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้คุณครูแบมก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีค่ะ